นี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์ที่ทำให้เราได้รู้ว่าพระองค์นั้นทรงสร้างบรรดามนุษย์และยินเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เนี่ยของจริงของแท้ สำหรับคนที่สงสัยว่าอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาทำไม อัลลอฮ์ได้ดำรัสอย่างชัดแจ้งถึงการสร้างมนุษย์และยินนั้นไม่ใช่เพื่อการอื่นใด แต่พระองค์ทรงสร้างมาเพื่ออิบาดะห์ต่อพระองค์ แล้วเมื่ออัลลอฮ์ทรงส่งเรามาเพื่ออิบาดะห์เนี่ย แล้วเราทุกคนได้ใช้ชีวิตอยู่บนหน้าดุนยาด้วยเป้าหมายเพื่ออิบาดะห์ต่อพระองค์เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเนี่ยบางทีเราก็อาจจะเหลือเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ บางคนมากหน่อยก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ การละหมาดสุนนะตการละหมาดฟัรดู รวมไปถึงสุนนะอื่นๆที่เป็นรูปแบบทางกายภาพทำให้ล็อกเวลาของเราในการที่อิบาดะห์เพื่ออัลลอฮ์คือละหมาด อันนี้คือหลักเลย ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเนี่ยการที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ดำรัสบอกว่าอัลลอฮ์ส่งมนุษย์มาเพื่ออิบาดะห์ต่อพระองค์นั้น หมายถึงว่าตั้งแต่ตื่นจนถึงเรากลับมาหลับอีกครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะทำอิบาดะห์ได้ตลอดเวลา พี่น้องที่รักอัลลอฮ์ทรงเมตตามากนะให้กิจวัตรของเราสามารถเปลี่ยนเป็นอิบาดะห์ได้หมดเลยมหัศจรรย์มากครับการที่พี่น้องและผมเนี่ยต้องเดินทางออกไปเพื่อประกอบสัมมาอาชีพอัลกุรอานอัลลอฮ์ได้สั่งใช้ให้บ่าวเนี่ยละหมาดในขณะเดียวกันในอัลกุรอานอัลลอฮ์ก็ได้สั่งใช้ให้เราออกไปแสวงหาปัจจัยยังชีพบนหน้าแผ่นดินคำสั่งเหมือนกันถ้าทำตามที่อัลลอฮ์สั่งนั่นคืออิบาดะห์ในขณะที่ผมและพี่น้องขับรถไปและเราเนียดว่านี่คือการไปประกอบอาชีพเพื่อแสวงหาริสกีเนี่ยตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์เนี่ยนี่คืออิบาดะห์แล้วเราเจอคนขับรถมาบางทีเนี่ยไม่ยอมจอดให้คนข้ามถนนพี่น้องเห็นแล้วรู้สึกเมตตาพี่น้องก็จอดคนเดินข้ามถนนไปได้เรื่องของอิบาดะห์ความเมตตาพี่น้องไปส่งลูกที่โรงเรียนพี่น้องสอนลูกเรื่องของอัลลอฮ์พี่น้องก็ได้ผลบุญในขณะที่ท่านกำลังส่งลูกไปโรงเรียนท่านไปทำงานท่านอาจจะมีเรื่องที่คนเข้าใจท่านผิดอาจจะมีพฤติกรรมที่แสดงออกที่ไม่ดีต่อท่านแต่ท่านเลือกที่จะไม่โกรธท่านได้บุญอีกแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมนี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์ที่ทำให้เราได้รู้ว่าพระองค์นั้นทรงสร้างบรรดามนุษย์และยินเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เนี่ยของจริงของแท้เลยสุนนะห์ของท่านนบีคือการยิ้มยิ้มนั้นคือการบริจาคยิ้มเพื่อหวังในความรักจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์อักบัรเป็นยังไงล่ะพี่น้องเห็นไหมว่าข้อเท็จจริงส่วนนี้ไม่ได้ผิดจากที่พระองค์ได้ดำรัสบอกเราถึงการมีชีวิตอยู่เลยศาสนาอิสลามสอนให้ได้เราเนี่ยทำหน้าที่ในการเผยแผ่สัจธรรมแม้ว่าจะรู้เพียงอัลกุรอานหนึ่งอายะห์ก็ตามบังมัดก็มาทำหน้าที่ในส่วนนี้และไม่ทำในสิ่งที่บังไม่รู้บังจะไม่พูดในสิ่งที่บังไม่ได้รู้สิ่งนั้นจริงอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องลองคิดดูว่าถ้าเราเข้าใจคอนเซปต์และเราก็รู้เรียนรู้จากกุรอานและอัลหะดีษว่าอะไรคือคำสั่งใช้จากอัลลอฮ์และเราได้พบว่าทุกอย่างคือคำสั่งใช้หมดเลยแต่เพียงแค่เราเองไม่ได้เรียนรู้เพราะสิ่งที่ทำจะได้บุญหรือไม่ได้บุญเนี่ยขึ้นอยู่กับการตั้งเจตนาสุดท้ายแล้วสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งแล้วเราทำตามนั่นอาจจะคืออิบาดะห์